สวัสดีครับ เชียนทด วันนี้พามาตัดดอกไม้ครับ มื้อนี้ออกตัดดอกไม้ครับ เมื่อวานนี้ก็ฉีดยาฆ่าหญ้า มื้อนี้ออกตัดดอกไม้ ดอกไม้ก็โอ้ย โอ้ย เพียบหลายเพียง ดอกแดง ดอกสีแดง สีชมพู สีเขียว เบิดครับเนี่ย ตัดดอกไม้ อยากจะปวดหลังแหน่น้อยหนึ่ง ตัดดอกไม้ พู้นน่ะ หลาย มื้อนี้ไปพาตัดดอกไม้เบิ่ง เป็นจั่งใด ผมก็เคยตัดมาแล้วล่ะครับ ตั้งแต่ผมมาอยู่ใหม่ๆ ตั้งแต่มาอยู่ มาอิสราเอลใหม่ๆ ก็เคยตัดนั่นล่ะ ย้ายไปอยู่ฟาร์มงัว แล้วก็ย้ายมาอยู่คือเก่า เคยตัดนั่นแหละ เบิ่ง พู้น แดงครึ่ง <laughs> ไปตัดนำกัน ตัดดอกไม้ครับรอบนี้ พู้น ทั้งฝนทั้งหนาวทั้งแดด สามฤดูพู้น ตัดไปนำกันครับนี่ อันนี้มันก็ตัดดอกไม้ ไปตัดนำกัน นี่ครับ ตัดมาแล้วก็จะมาใส่เป็นคุ เป็นคุ เป็นคุไว้จั่งซี้ล่ะ ใส่แล้วก็สิไปแพ็ค ไปคัด ไปคัดแล้วก็เอาไปขายในตลาดจั่งซี้ครับ ตัดไว้ ได้อีกบ่กี่คุแล้วครับ ก็สิเต็มแล้วนี่ ไปตัดต่ออีก ตอนนี้ก็ทั้งฝน ทั้งหนาว ทั้งแดด มานำกันเบิด สามฤดู โอ้ เดี๋ยวก็เป็นหวัดนะครับเนี่ย อิสราเอล บ่ไหว เดี๋ยวลงให้เฮ็ดงานต่อครับเนี่ย นะครับ ดอกซุมบานๆ นี่เพิ่นบ่เอาแล้วครับเนี่ย นี่ ซุมบานๆ ที่เพิ่นบ่เอานะ ถิ่มเบิดครับนี่ ซุมบานๆ หลายโพด ถิ่มเบิด เขาจะเอาแต่ดอกจุ่มๆ จั่งซี้ครับ ดอกจุ่มๆ เนี่ย ซุมจุ่มๆ มันสิบ่ค่อยบาน บานน้อยๆ ซุมบานๆ ที่เพิ่นบ่เอาถิ่ม เสียดาย ถ้าแม่นบ้านเฮาเอาเบิด เขาเจ้าก็สิลงตลาดไปขาย แพ็คขาย
เขาไป 4 โมงมันเริ่มสิค่ำเลย ตอนนี้เวลามันเริ่มยืดออก ยืดออกไปแล้ว 5 โมง 6 โมงก็มีแสงแดดอยู่
ป่าเขาบาลี เขาบาลี ไม่ กลับแล้วครับ กลับแล้ว ตัดออกมาแล้ว เรากลับ นี่ครับ ตัดตรงนี้แล้วนี่ เอา โชว์มือดู โชเฟอร์ <laughs> กลับ 4 โมงมื้อนี้ครับเนี่ย ตัดสองคน เบิ่งบรรยากาศบ้านเขาไปเรื่อย เขาเบิ่งภูเขาไป นี่ก็จะเป็น
กล้องยูทูบกล้องหยังก่อน
ฮะ
กล้องยูทูบกล้องหยังก่อน
<laughs> เผลอๆ สิกลับเดือนมีนา เมษานี่ เผลอๆ สิกลับเมษาแล้วนี่ <coughs> หนทางก็บ่ปานทางบ้านเฮาแล้วครับเนี่ย ทางไปนาพุ่นเลย เด้งอยู่ครับเนี่ย นี่ก็ปลูกหอมครับเนี่ย เพิ่นปลูกหอมครับเนี่ย แคมป์นี่เป็นหมากหยังบุ ตอนนี้กำลัง 4 โมง 4 โมงอิสราเอล 4 โมง โอ้ ทุ่งหญ้าเขียว ฝนก็สิตกนะครับเนี่ย ตกแล้วล่ะ ตกบ่แฮง เป็นรินๆ โปรยๆ ทั้งหนาว ทั้งร้อน ทั้งลม ทั้งฝน โอ้ มาเบิด มีสามฤดูพร้อมกันเลย เฮ็ดนี่ โอ้โห โอ้ ต้นหยังงามแท้เนี่ย ดอกงามแท้ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านเข้าที่พักแล้วครับเนี่ย โอ้ คำพม่าฮ้าง โอ้ แดดครับ แดด ตัดดอกไม้แล้วก็กลับ แดดไล่แดดส่อง นะครับ มีแต่คำพม่า อันนี้ก็สิเป็นดอกไม้คือกันครับเนี่ย อันนี้ก็หยังบุ บ่ได้เข้าไปเบิ่ง คำหยังบุ พู้นนะ คำพม่า ต้นอิหยังบุเนี่ย เต็ม ทางก็ย่างไกล กว่าสิฮอดหอพัก
ว่าได้ก่อน
ครับ ทาง โอ้ สั่น <laughs> ยอกเลยครับเนี่ย โอ้ ยอกเลยทาง โคตร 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 โอ้ พู้นครับ เมืองอิสราเอล เทิงภูเขา โอ้ มือบ่นิ่งปานใด รถยอก โอ้ นี่เป็นแคมป์ป่าอิหยังบ่ครับเนี่ย หมากอิหยังบ่ เดี๋ยวต่อ หมากต้นอิหยังเนี่ย
หมากชูชีพ
นี่บ่
เออ
ต้นหมากชูชีพใช่ไหมครับเนี่ย โอ้ เขาเจ้าตัดยังดีแต่ว่า ชีพ